เอาแบบขนมที่ว่าเขาขายบูเบิร์ตได้ใช่เขาไม่ได้เอาไปเลยเขาเปลี่ยนลูกกระเจ<า>ี๊ยบเลยแล้วก็หั่นอะไรเอาช่างวะแทะคือคือคือ,คอขนมที่ว่าเจ้าของกน่าชื่อมาหุ่มไว้หุนะ่มไว้น่ะคืออยู่ทั้งในพื่นเบุดเดี๋ยวนี่เด้อเอ้าทีเดียวว่าออกมาเบุดเด่นแ<อ>้งนองบ่บ่แล้วก็ยืดทั้งนั่นยืดทั้งของเลยบ่ดยเด้ออ้าวผี้องคือเปลี่ยนจังซีบันนี้ คิดว่าเยอะแต่ล้านแล้วก็เอาทุกทิ้งทุกอย่างเขาน่ะฮุบออกหอยเขาเบิดเองเนาะโอพอได้ยินคำนี้ปัะเฮงก็น่าบเศราไปใหญ่เนาะพอพี่น้องเอ้ยเนาะคือเป็ี่ยนแนนี่เนาะคิดแบบว่าเออเครื่องของเจ้านี่ออกมาให้ให้หอยเบิดหนึ่งโมเมนต์เนาะเป็นยังไงเนาะเพราะว่าเพื่อนก็หให้แห้งนะเพื่อนก็บ,บอกวอ่า คุณจะเงินแบบคุณห่ารู้จักเปพิษกันนะนะโอยเพื่อนว่าเครื่องอยู่ในนี้มันสูงเงินข่อยโบได้เออห่านเจ้ามันก็สูงเงินข่อยโบได้มันก็เก่าแล้วอแต่ว่าซีเพิ่นกับโบห้าเลยเครื่องอยู่ในนี้มันกับโบได้ลายมันกัสูงเงินข่อยโบได้อยู่แล้วแจะว่าบบแล้วกับเพิ่นไรล่วมใส้เงินเพิ่นหมดเลยนี่เนาะ โดยพี่น้องสบายดีเดอ้อเนาะสบายดีพ่อแม่พี่น้องบัะสบความสุขคนเดอ้อกามาพบมาพอกับบัจจิตอุตมพรคือเกา่าเนาะพ่อพี่น้องเลยอ่าเตอหากกระทะหน้าเร็วเนาะพ่อพี่น้องหุอนขนาดเนาะนี่ดพี่น้องเปิมหนึ่งเดอ้อเนาะอันนี้นี่อ่าเป็นงานสุดท้ายเนาะพ่อพี่น้องงานสุดท้ายที่ว่า นาให้ไงน้องพ่อพี่น้องเอ๋กาพังเบิ้องน้องพ่อพี่น้องเอ๋ขมาแล้วก็คือสิเป็นทางนามืออื่นเนาะมืออื่นอย่างเดียวแต่ก้าตาเดียวน้องพ่อพี่น้องเห็นจังไดหน่เนาะเป็นหนึ่งเนาะพ่อพี่น้องเป็นหนึ่งหนึ่งเด้อเนาะค่ะเขยก่อนเนาะพ่อพี่น้องเอ๋กามืดผ้ามืดพนตึงตึงตั้งมากเลยนาะพ่อพี่น้องกาพุ่มกินแดดโต๊ะอยู่พี่น้องเอ๋พนพุ่มกินอย่างไร แสงพลผมกิตอิจฉาเลยน้องพ่อพี่น้องเปียกโดยกะคือสีประมาณนี Hence, ้น้อพ่อพี่น้องทางบริจิตเองกะยุดเนาะมันนี่ก็เลยยุดนำให้นำหน้านำท้าพอท้าแม่เพราะว่าอ่ามันนี่คือสิเป็นมือสุดท้ายที่ว่าหน้าให้ไงสำเร็จน้อพ่อพี่น้องต้องให้แล้วมันนี่คือทางกนาเอื้อยเบียงเนาะอ่าคือทางเอื้อยเบียงเลยกับทางน้องเดือนอ่าน้องนุ่ม ลูกเต่าของเพิ่นนั่นแหละอ่าตอนนี้เพิ่นก็ก็กําลังลกาเนาะประมาณจักโมงแล้12:00นนี่แหละเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยกาถือว่าปีนี้เนาะพ่อพี่น้องก็โอ้ถือว่าไวไวเติบนึงเนาะอันนี้ยืมทังอนาไม้กันสั่นของบักคําเนาะพ่อพี่น้องอ่าบ่แล้วก็อ่าบางทีก็อ่าติงนําแนเนาะพ่อพี่น้องกคือว่าเด้อเนาะามื้อนี้ก็สิถ่ายบรรยากาศซ้ําถ่ายให้ทางพ่อแม่พี่น้องได ติดตามครับสซมบึงและการถามไทยทางอือเวียงและการนองเดือนเพิ่นคือเก่านพอพี่น้องเลยกับเป็นมื่อสุดท้ายการมื่ออื่นการมื่ออื่นพวกแหละทางเอ้ยเพิ่นกับสีมืออ่าเดี๋ยวจังไดก็เดียดเด๋ยวทางบมจิตเองสีถามมึงทางอ่าเอ้ยเพิ่นอีกเถื่อนนพอพี่น้องเลยการสำรับอ่าตอนนี้เนาะ <c oughs> ตอนนี้ทางบมจิตเองการน,นี่ดิกำลังสแซวรถไทยถามากำลังสแซวรถไทยนพอพี่น้อง เอาไปไหว้ทั้งเทียงก่อนบันดนี้ก็ได้ไปน้องพ่อพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวอ่าเอ้ยเทียงมาดับน้าแล้วเดี๋ยวสีนาพาทุกคนอ่าเกวสีพาเพิ่นอ่ามาทักทายสบายดีครับพ่อพี่น้องเด้อน้องพ<อ>่อพี่น้องเอง้ยกะตอนนี้กะกินข้าวได้้พี่น้องกินข้าวแล้วกะสีลงมาดับบัดน,นี้ก็ได้เนาะอ,อ่านี่ดิตอนนี้กะงานชุดท้ายน้องพ่อพี่น้องอ่าพังเบิ่งตัวทั้งนั้น อ่าจะเป็นทั้งตะกาเนาะข้างข้างเบิกว่ามื้อนี้หรือว่ามื้ออื่นน่ะคั่นว่าย่นบ่คิดว่ามื้ออื่นพุ่นพี่น้องเอ้คือสิได้อ่าดำเนาะนี่เด้น้อพ่อพี่น้องเอ้ยอ่ายาวเนาะยาวแต่ว่าได้คนดำพี่น้องแต่ขนาดนงานมื้อเช้านีน่ะใหญ่กว่านี้ด้อ่าใหญ่กว่านี้เนาะพ่อพี่น้องก็แล้วได้ไวเนาะอ่าแต่อันนี้มันงานน้อยกว่าเด้นี่เนาะพ่อพี่น้องคนหน้ามาเลยคนหน้ามาเลยเนาะ อาตัวดอยดอยพี่น้องเลยนี่ดิเนาะอ๋อเขาเพิ่นหวานได้นี่ก็ได้เขาทาเขาทาอืมหนาเพิ่นมีน้ําเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยนาบิก็มีคือกันเนาะอ่าแต่ว่าบ่ได้อ่าสูอ่าเฮ็ดนาหวานพี่น้องตรงนี้เนาะบิว่ามีมีหญ้าบ่นี้ก็ได้

ดำเป็นดำวันนี้ก็ได้เน้นเลยถ้าพอก็ดำหน้าก่องก้นถ้าพอก็ได้เนาะเฮ้ยสบายดีสบายดีสบายดีเมื่อยบ่เผื่อบ่ดูว่าน้ำนี่เผื่อเลยเผื่อบ่ห่อนขนาดนี้โอ้โห้ด้วยด้วยน้องพ่อี่น้องเลยเดียวบ่มาหนิ แล้วบอกำนอนเว้นนะ่ะบ่แล้วแมนบ่เออดูี่น้องไอ้น้ำกระลายแค่นี่เนาะแม่น้ำนี่ตั้งเมื่อไหร่นานอยู่หน้าคู่ใค้อยู่บไ่ไดด้้ <laughs> อสบายดีสบายดีสบายดีทำนานนนทำนายังยังตะก้าตะก้ายังไหนอเม่ิกาน่ะยังมาท่านลกแล้วนไะง้าเดือบ่อ กาก็ใหญ่กับมือเนาะกากัเนาะนี่พี่น้องบรรยากาศเนาะอ่าทางบิตเองก็อ่าถ่ายให้กับพี่น้องเบิ่งเนาะอ่าเพราะว่ามื้อนี้กคือว่าได้จะเป็นมื où, bush, ้อสุดท <oughs> ้ายที่ว่างานใหญ่เนาะอ่าได้กอ่าุแหทางอนาน้องนงน้องนงสิอยู่พี่เลยบ่หรือว่ามื้อใดสิมื้อมื้ออื่นสดีสดี สบายดีสบายดีผมเองพี่น้องเพิ่นคอมเมนต์มาว่าร์ทดสอบแบบใดรุ่นใดเพิ่นเวลานั่นรุ่นใดพ่อกรไดพ่อโป้ก็ได้ประมาณอันน่ะสองด่านหาน้องผมพี่น้องบมื่อวัเคยชื่ออยู่เนาะประมาณสองด่านหาน้องเดือนสบายดีเด้อสบายดีเอ้เวียงสบายดีเด้อสบายดีสบายดีเนาะอ่าคือทั้งน่ะน้องนุ่งนี่เฮือนชั้นนี่มีหรือเปล่าน้องนุ่งมีเฮือนก็เฮือน เພິ່ນແບບໃດຍາເພິ່ນຢູ່ນ້ຍມຄືແມ່ອາຢູ່ດ แต่ว่าเรื่องเขานี่เบิดแน่นอนแม่นบ่เรื่องเขานี่คือ,อพากันหาหับจ้างหับใบแบบแบบนี้บ่บ่นี้กับเจ้าของมาโทรศัพท์บัดโมมี่น้องพ่อพี่น้องบ่นี้ก็ได้ยังได้โทรศพัพท์เพิ่นก็นได้เนาะโอ้หาเก็บเพิ่นเก็บคำอ,อยู่บ้านก็นไปยี่บ,บ่ด่ะไ,<ป>ไปยีบบ่บ่ทนไหวยี่บ่เดี๋ยวว่า,ยยบบาเอาไปซื้อข่าวเบิดแล้ว <laughs> เด้อเด้อเด้อเจ้าหนุกหาลำโตลำโตยได้เลยอ <id sprout Likewise>. ่านี aro aro ่ยเดียวนพี่น้องเลยก้าก็คือสีประมาณนี้แหละถ่ายคลิปบรรยากาศให้กับผมพี่น้องก่อนเพราะว่าวันออกไปเห็นงานได้เสนาพี่น้องอ่าสิ่งที่ว่าเห็นได้ก็คือต้องนารถ่ายคลิปอ่าอยู่นลำมนาโขมลำคัวนลำมนาอ่าดำไห่ดำหน้านี่แหละพี่น้องเอลยเราจะเปลี่ยนงานของอ่าเบลจิตคือกันนพพ่น้องอ่าคือสีแนวนี้เดลยนพพ่น้อง อ่าเป็นไดน้องเดือนงามอยู่บ่งามงามบ่เออนั่นแหละเนาพ่อพี่น้องเอ้ยก็คือทางน้องเดือนเป็นจังไดอ่าทางอ้ายสิถามเบงเด้อคือทางน้องตั้งแต่ใหญ่มาตั้งแต่เกิดมานี่เคยมีเฮือนเต็นเทินเป็นของเจ้าของบ่บ่คบ่เคยเลยบ่เคยเลยเนาะอ่ามีแต่ว่าอยู่นํานาดินอนนาสาวนาสาวบบ่าปกกระตบน้อยนอนเนาะ แต่ว่าเพื่อนที่ว่านเฮานอนปีไก่นี่นะ่ะคือเพิ่นอ่ามั่งแล้วเนาะโดยมั่งแล้วมั่งแล้วอ่าบรนยากาศทีกนี่นะ่ะอยู่น้ำหน้าเชา้าแต่ว่าบวัดนี้นะ่ะคือนะพอพเยยเัน่ะพอผู้ใหญ่เพิ่นซื้อร้านให้นะ่ะไปอยู่พุ่นประมาณปีหนึ่งเนาะประมาณปีหนึ่งเน,นี่ยกับอ,อ่าปีนี้คือสิบัวไดยู่อ่าปีนี้คือสิบัวไดยู่เนาะพ่อพี่น้องคืออนะัน่ะไปทำแล้วแม่นบ่อ่าเรื่องที่ว่าเฮาไปขออยู่ ดินเระเจ้านะเป็นไฮยูแล้วดีแต่ว่าคือนั่นจะเป็นป่าเป็ยนมาแซงยังมาท่านได้ปุกกระต๊อบเลยนั่นนะพาไม่กระจาดกันยังมาท่านมีมนบ่บอพาไม่กระจาดกันยังมาท่านมีสังกระสีกันยังมาท่านได้ไม่กันยังมาท่านมีเสากันยังมาท่านมีเนาะเพราะอันใดที่ว่าส่วนแดดส้นฝนได้นี่ก็ยังมาท่านมีเถื่อได้พี่น้อง อีกประมาณจังมื่นกว่าน้องอ่ากำหนดของเพิ่นเลยไก่ได้เล้นหนิเนาะไก่แล้วพี่น้องเอ้ยเมื่อเดินมาที่นี่ค่ะเมื่อปลูกอยู่อันนั้นอยู่ข้างทางอยู่นะยยไหมโอ<ฮ>้เ<ฮ>ข้าทางทั้งอันนอ้อ่าไปนี่คือสิเห็นง่ายอยู่เดีอวว่า<ฮ>เออยันว่าน้องพ่อพี่น้องก็คือจากที่ว่าทาั้งอนาน้องเพิ่นว่าแล้วก็จากที่ว่าทั้งเอยเพิ่นว่านี่คือกลับจากอ่า จากการนำหน้าเนะาะอาจจะกับบ้านนี่แหละพี่น้องเอ,อ้ก็คือสิได้ไปอันนาไปปุ๊กเนาะปุ๊กตูบก,ก่อนเนาะปุ๊กตูบนอนก่อนเนาะพราพี่น้องเอ้อันนี้คือเอาตามความจริงเลยเนาะพราพี่น้องสังกะสีนี่ก็ยังไม่ทันมีเลยมีแต่บาสีเอางุบก็คือเรื่องอันนาซื้อผ้าตังก่อนเนาะนี่แหละที่ว่ามันอันนาราคาเงินที่ว่าเขาสูดได้เนาะสังกะสีนี่มันแพงเนาะพราพี่น้องเอ้จะคนแบบนี้สี่คนบ่ สี่คนนอนอยู่หันเราพอพี่รองเลยสาดเสื้อเป็นหมกเป็นมอนเท่ามีเบิดแล้หรอว่าเืามีขนมขนมมาพูไปพูนเลยโบเล่ขอาหันโบได้เป็นจังได้เอาแบบขนมที่ว่าเขาขายบูเบิดได้ใช่เขา่ได้เอาายเลยเขาเปลี่ยนลูกกระเจี๊ยบแล้วกาหันมาได้เอาชัางว่าเทะ คือคือคือคุณนมที่ว่าเจ้าของนาชื่อมาหุห่มใบฮุ่มไว้น่ะคืออยู่ทั้งในพื่นเบิดเด่นเนี่ยเหนื่อยอ้าทีเดียวว่าออกมาเบิดอเด่นได้น้องบ่แล้วก็ยืดทั้งนั่นยืดทั้งของเลยบ่เดนื่ออ้าวพี่น้องคือเป็นจังนสี่บัดนี้คือผู้บอกตะกี้เนาะคือโอ้ยน้องพอ,อพี่น้องคิดว่ายึดแต่ล้านแล้วก็เอาทุกทิ้งทุกอย่างเท่านัา้นคุบออกเฮาเพื่อเด่นเนาะโอ้พอได้ยินคำนี้ปัะเฮงก็น่า เศ้าไปใหญ่เนาะพ่อพี่น้อ,องเอ้ยเนาะคือเป็นแนนี่น้องคิดแบบว่าเออเครื่องของเจ้านี่ออกมาให้ให้คอยเบิรนน์ตในแมเนเนาะทั้งหมดทังหมแล้วอือพูดทางหนเซตเพื่อหรือ,อเซดน้ำตาหนะ่ะ <c oughs> โอ้มันเกิดเสียใจไดนะ้เนาะน้องเนาะทำเป็นแนนี่นเนาะแทนในใจแทนในใจเลยของที่ว่าทุนของห้องก็ยุหันเมืนบอกกำไรของห้องก็ยุหัน บันนี้เขายึดไปเลยเนาะปพามันโหดเกินให้กลัวเทือนในพี่น้องเอ้ยนี่เนาะป่านวานี่น่องนะบ๊บเนาะนี่ก็ได้ป่านบางคนบ่เคยคุยกกันเนาะปาตัวบัดนี้ก็เปลี่ยนตู๊กเจ๋อใหม่คือทั้งเครื่องของเขานี่คือโบไม่ซิ่งแล้วเป็นบ๊อบโหดเกินน้องพ่อพี่น้องโหดอีทีนี่คิดว่าโอ้เห็นเนาะเอ้าเอ้าเอาเอาจะ พี่ก็ตั้งใจให้นองเลยมีแต่ว่ากลับเมื่อจากกันการดำหน้านี่มีแต่สี่อ่าไปปุ๊กกระตุกนอนเองเนาะวันนี้เนาะอืมแต่ว่าอยู่ทางล่างนี่เป็นจังไงเสียเออคือเขาอยู่แต่ทางก้นมันเนาะอยู่แต่ทางหลังทางหลังนะเป็นกุญแจของเขาโดยอาหน้าให้เออเดือนหนึ่งเด้เดือนหนึ่งทีเดือนหนึ่งก็เอาอ่ะนะพบแล้วเมื่อีงก็ได้เค็ดคือน้องเดินทางนะมปปุ๊กกระตุก ยังหน่อยก็เอาของเขาออกมาก้อนเห็นว่าก็ได้มันเป็นแังซี่น้องเพราะว่าเพื่นก็หายแฮ้งนะเพื่อนก็บอกว่าแบบคุณจะเหมือนแบบคุณหายคุณจะแบบพิษกันนะเออเพื่อนว่าว่า เครื่องอยู่ในนี้มันสูงเงินค่อยโบได้อาหานเจ้ามันก็สูงเงินค่อยโบได้มันก็เก่าแล้วเออมาซี่เพิ่กับโบไฮเลยเครื่องอยู่ในนี่มันก็บรรลายมันก็สูงเงินค่อยโบได้อยู่แล้ววัวแล้วกับเพิ่นไรรวมเส้เงินเพิ่นบ่เลยนี่เนาะจักอันใดแบบว่าล้านจักอันใดเครื่องคงที่ว่าตู้เย็นได้เฉยตู้เย็นก็ยุหันแล้วเอาแล้ว ตู้เย็นก็บ,บหอยอีกว่นี่โ,โอ้ยแต่ว่าและเอ้อสิขรล้มน้เพิ่งไม้อ๋อนี่มันบ่ได้และเอ,อ้ยมันเป็นของผู้ใหญ่เด้อเจ้าอันนี้นะไม่ต้อลมเพิ่งไม้และสิขอน้ำพิ่นเป็นตู้เย็นเขาเป็นเครื่องคอมแเ,เป็นเครื่องแหงกระเดะแป้งน,นัวดเลยก็มีคเ,คเครื่องเครื่องเครื่องไฟฟ้าอยู่ในนั่นมันมีอย่างไรเอ้ยเครื่องไฟฟ้าก็มีแต่ตู้เย็นนนั่แหละตู้เย็นตู้เย็นใจตู้ชื่อตะกี้ก็หาพันหาได้พี่น้องเอ้ยอย่ามาเทียบใช่นะคำว่าเงินหาร้านตรงนั่นน่ะเนาะพ่อพี่น้อง โอ้ีแต่ยูหันมีตู้เย็นแล้วก็มีพัดลมบาใช้นชื่อให้เนาะอ่าโอ้มันกับบ่อกระถาหากวขายเบิ้ลหันมันกัพ่ออยู่หรอกน้องพ่อพี่น้องหาร้านอ่าแบบว่าทั้งอ่าคือต้มข้าวนมทั้งตู้เย็นนะแต่ว่าห้องบัดโบขายอ่ามันเป็นของผู้ใหญ่เพิ่นซื้อให้แต่ว่าสิมายึดเอาแบบเอยเอื้อกาสิคอน้ำเพิ่นเป็นตู้เย็นนะยาชิคอแต่ห่านเอื้อใบสลัดซี ก็ว่าเอ้ยบุมมีเงินสี้ไถ่เพิ่นเด้เอ้ยว่าจังซีเนาะแล้วเพิ่นก็หายเอ้ยว่าเครื่องเจ้าสำนี้มันซูเงินคอยพอได้แั่สันเจ้าขายลงเบิ้งเจ้าจแทนคอยได้บ่เพม่นก็เว่าเนาะเมื่อนีนแกมีแต่าพาลูกนาสาก็ลูกเอ้ยลูกน้องบดินเลยนะ คือนาสาเป็นจะได้เพื่อนกับพ่อได้แบบนั่นบ่หรือว่าบ่แบบเพื่อนกับพ่อแม่พ่อได้พอมีเพื่อนใครกลัวเฮาน่ะนะใครกลัวเฮ้าเลยเพื่อนก็เข้าวอุดมไปด้วยเพื่อนหักสู้เพื่อนก็ไปทาำงานเพื่อนซื้อดินแต่ว่าเพื่อนนี้มีหัวหน้าครอบครัวบ่โดยเม็นเพื่อนเลยเพื่อน่เป็นนาสาวเลยเออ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 หนุ่มเราขอพี่น้องเลยโอ้คิดแบบว่าเออ ขนต้มขนมตู้โยกตู้เย็นของด้วยนี <S <S <uh> ่ยเอามาอยูハハ่ที่นาถ่ายตู้พี่ได้เออันอยู่ในเขาบ่ไ mm ด้เลยเนาะโดยบ่ได้ย Ges ่างเอาเลยเพิ <ma yeah> huh> ่นกับมาเว้าแบบมาเว้าแป้งมาให้เอ้ยอะไรกับเพิ่นกับมีแต่ถามกระเจี๊ยบกับเพิ่นกระซน่วยใหม่มาใส่นะแต่ว่าเฮานี่เว้ายังบ่ได้เฮานี่เนาะเพิ่นกับคือเอ้ยว่าเพิ่นกับด้วยถึกด้วยไม่เอ้ยเอ้ยบูมียังเลยด้วยกระได้แต่ให้เลย เกินไปเลยเนาะพี่น้องเนาะนี่เนาะเกินไปดีนี่เฮาเฮาก่าว่าอยู่เอ่ยกเว่าว่าไม่ยังตอนลมกันจะพิดตณ์ยืมเขาว่าว่าปีหน้าเนาะขอเป็นเดือนหนึ่งเดือนสองได้บ่สเป็นกว่าได้ได้เนาะเป็นกว่าเห็ดได้จะเป็นเอ็นอุ่นกับซีโซยขันเจ้าคิดเห็นเจ้าก็ให้เฮาดอกเบี้ยดำเท่าใดก็ได้มาซื้อหาแสนก็ได้เป็นกว่าสีเนาะแล้วบบนี้ ก็เออจ่ายยืมน้ำเพิ่นกับเพิ่นกัว่าว่าได้<อ>แต่ตอนนี้เมื่อเมื่อจากห้องมอเขาเลื่มเพิ่นเพิ่นก็ยังว่าได้ได้ทีวันนี้ไป,ไปคิดในใจนี่เนาะบุ้งแล้วบันนี้เพิ่มเติมเนาะเพิ่นกระยางมาหาทั้งในคผัวเมียเพิ่อนนะเนาะเดยกระบุขอออกซื้อเพิ่นนาะโดยโดยเพิ่นกัว่าว่าเจ้าบุมีปัญญาไส่คอยแล้วจงให้คอยห้ามซะคอย่าคอยให้แล้วคอยจะอยู่ไส่คอยกระบุมีที่พึ่งเนาะ เพราะว่าผัวป้ามานี่ก็กลับมาอยู่น้ำน้องทรายเนาะกลับมาอยู่น้ำน้องทรายจะเป็นดินน้องทรายน้องไผ่แม่เฮากระ่บมียังต้งแต่แรกอยู่แล้วเพราะแม่ของเอื่อยนี่็เพิ่นก็เป็นแม่ห้างนะโเพิ่นกับผัวป้าเพื่อกันแล้วเพิ่นก็กลับมาอยู่น้ำอ้ายเพิ่นกลับมาอยู่น้ำอ้ายเพิ่นเพิ่นอ้ายเพิ่นก็บ่มีดินดอนแลวเพิ่นก็คออยู่อาศัยน้ำอ้ายก็เฮิงเติบเป็น้วสัวลูก หาดินดอนซื้อเป็นก็มีเพื่อนฮั้นโดยโดยและลายบัดเป็นอะไรเจมาบะหาน้ำเขาเนาะมาหาน้ำโพ่งเนาะเอือบัดมือเฮือนผัวเอือกับมือเฮือนผัวลูกกับเมื่อน้ำนะเอือกันี้ผัวปะเอือก็ได้กลับมาหันเป็นจังซี้นของชมสร้างน้ำกันตะกี้ก็เป็นจังได้เฉยต้องสร้างกับผัวให้แม่ก เออผมมียังเออมีแต่รถเล้งเก่าๆนั่นแหละผมมียังอยู่เพลินๆกับโบเดตี้แบบทุกอย่างคือการน่ะนะกับทุกอย่างคือกันบ่ด้ยเขาแนะนำปากับต้องได้ซื้อหารับจ้างลำน้าตอนดีน้ำกันวันนี้กลัวเล็ดติดเนี้ยบบดี้แล้วกันเลยแบบว่าให้ป้กันด้วยด้วยอ่ะเป็นใจเป็นใจใช่นหมเพื่อคือเพื่อผัวพอหนึ่งเดือนนี่กัน เพิ่นบ่ได้ลิ้นยาลิ้นยังเพิ่นก็มีเมียน้อยนะเพิ่นก็ปะเอ้ยหลายเถือเอ้ยสิเ็บ่แล้วก็พอน้องเดือนเพิ่นก็ปะาน้องนะพอน้องเตโซก็ปะเพิ่นปะเฮานี่บ่เอ้ยสู้กับลูกน้องเดือนนี่ตั้งแต่อายุจักปีน้องเดือนที่ว่าเฮ็ดเวียกช่วยแม่นี่หลายปีเตแล้วบ่อซ้ําเตโนี่ก็ได้ใชแล้วเพราะว่าเราเป็นผู้หญิงเนาะเออ แล้วก็ไปนํามตลอดเออๆพี่น e <Tu> ้องเอ้ยค oh ักแล้วันี้ก็ได้เนาะคักนดีด้พี่น้องเอ้ยบอไปบ่มานะเนาะครับเอาเอ้ยอดเอาอดมีแต่ว่าอ่ากับเมื่อมื้ออื่นเนาะหาบ่ได้ก็มื้ออื่นเพิ่นสิมื่อได้พี่น้องเพราะว่าอ่านานี่คือสิเป็นนางานได้งานเดียวเท่านี้เนาะพี่น้องอ่ามีแต่ว่าไปอันน่ะเบิ่งลูกเนาะ แต่ว่าคือผู้เอานาลูกผู้น้อยนะเอายจ้างเพิ่นแบบใดนั่นน่ะนะเอาย่างบุงหมื่นเอายาว่าคันไฟน้อยมือเอาย่าให้น้อยเออหากหาน้อยรับแสนใหายได้น้อยเออเออไปหลายมือเอาย่างเซย์หฮไลายเอ้ยก็เว้านําเพิ่นแบบนี้เนาะอืมๆๆมอืมแล้วเพิ่นก็สิซื้อข้าวซื้อน้ํากินคือกันอืมอืดอยดยเป็นแสนทีแรกเลยต้องให้เพิ่นน้อยๆเพราะว่าลูกเฮาก็ยังน้อยนะป้อนข้าวป้อนน้ํา ก็นอยอยู่นูอเอเสอผู้แล้เสาน่ะมีแต่ว่าเป็นกระดังแจให้แล้วเสานะเพราะว่าหากาฮูเดี๋ยวนี้ได้พี่น้องคิดว่าแบบว่ายึดแต่ล่านบะนี้ยึดเข่าของเครื่องไส้สิ่งต่างๆที่ว่าผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นเอาให้นี่คือเพิ่นเอาเบิดได้พี่น้องทรัพย์สินของเขาหนะโอ้น้องพิพี่น้องคือเป็นจี่นี่นะกเนาะคิดว่าเออเป็นข่านำซ้ปาอััน่ะเพิห้เาเนาะ่เอาเบิทุกอย่าง เช่เจ้าของนี่มีแต่ฝาห่มพื้นนอนนี่เมนบอกโอเคโอเคเสนอเดี๋ยวชี้อธิบายให้ทั้งพ่อแม่พี่น้องบึงอีกเถอะเสนอเอ่ยเนาะโอเคโอเคน้องพ่อพี่น้องเอลยกตคือสีประมาณนี้แล้วน้องพ่อพี่น้องเอลยกตคือสีประมาณนี้แหละไหนใครไม่ยังกันนะฮะบ่โอ้คักเลยได้ด้ะเนาะอ่าปิ้งคักได้เนาะพ่อพี่น้อง เอาน้องหน่าอดเอาเด้อสู่เอาสู่เอาเนาะฮอนเด็ดไปน้ากันนี่แหละพี่น้องเอ้ยมื่อนี้ก็ได้บรจิตก็ได้เนาะอครั้งแรกอ่าคือว่าอ่าเอื้อเพื่อนน้องพี่น้องมาอ่าฮอนให้ฮอนหน้าเพราะว่าเกี่ยวกับเรื่องเขาเรื่องน้ำเน่อ่าเรื่องอ่าที่พักอาศัยน้ำเน่เพราะว่าบ่มีเลยพี่น้องเอ้ยเกี่ยวก่าเรื่องจักรีพึงพาอาศัยไรมีแต่แบบว่า อา,อาศัยที่ว่าบอจิตน้องพ่อพี่น้องเบอร์จิตเองกันเบีว่าโมเมนต์แบบอาชีสวยเพิ่นได้นอกมิจว่าอาศัยที่ถ่ายเนาะถ่ายคลิปให้ทางพ่อแม่พี่น้องอได้หู่นน้ำกันคลิปนี้ถือว่า,าตัวตกใจว่าบรถบญจิตเองก็ได้เอาไปเวืดดีๆนี่น้องพ่อพี่น้องโหดเกินเนาะโอ,โอ้อันนี้น่ะจากที่บอจิตพังเนี่ยน่ะ เพิ่นอยากได้ล้านนะพี่น้องเงินถ่าล้านแต่ถาาว่าเครื่องครองที่ว่าทั้งตู้ยกตู้เย็นนะ่ะขายไปเบิดนะบริจิต่ามันพอเนาะแต่ว่าเอ้ยแล้วนำบอกขายเพราะว่าเป็นของผู้ใหญ,ญ่เพิ่น,นซื้อให้เนาะเพิ่นบัดโอ้มันก็บคุ้มเกินคุ้มเลยพี่น้องจากที่บรจิตคิดเบิ้องนะคุ้มเลยพี่น้องเลยถ้าว่ายึดเอานะยึดเอานะเพราะว่าทรัพย์สิน กับอีกอย่างราคาหา้านนะมันอ่ามันถึกเนาะอ่าปกติน่ะมันกลัวหอดหาด้านในพี่น้องเอ้ยหาเพียงแต่ว่าทั้งอ่าครูอาจารย์ทั้งน้องเดือนเพิ่นหักเพินพ่นแพงเนาะเพิ่นนายากกันนาซอยอ่าทั้งน้องเดือนเพิ่นมีอาชีพเพชรแต่ว่าพอน้องเพิ่นเป็นไข่เป็นหนาวเป็นมานี่เลยอ่ายืมแบบกระทันหันเลยน้องพ่อพี่น้อง ้าต uh, ัวพ <b> ี <t> ่น้องก็คือสิประมาณนี้เนาะหทางมิตเองก็ได้อ่าได้ถามเบิ่งทางอ้ยเวียงเพิ่นก็เพิ่นก็โอ้ทางน้ํหูน้ํตาน้อพ่อพี่น้องบ่จิตเองกจักสิพ่อยเพิ่นจักสิช่วยเพิ่นจังได๋เนาะพ่อพี่น้องก็มีแต่ว่าถ่ายคลิปให้ทางพ่อแม่พี่น้องเบิ่งนี่แหละเพราะว่าคลิปนี้เนาะพ่อพี่น้องอ่ายิ่งพังยิ่งเศร้ายิ่งอ่าฮู้ยิ่งเศร้าเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยา เอาเบ no. ิดทุกสิ่งทุกอย่างอันนี้ได้มันเกินไปเนาะพ่อพี่น้องโหดเกินไปเด้นะอ่าบ่จงอีหยังให้กันเลยเนาะอ่าบ่จิตเองคิดว่าเออเอาแต่อ่าร้านอย่างเดียวอันนี้ทั้งกระต้มขนมเนาะบ่นที่ว่าเฮาหาเงินหาคได้นะคือบ่ให้เฮาเฮ็ดหยังเลยเนาะพ่อพี่น้องได้สิเอาเงินเอาคมาทางใดเนาะพ่อพี่น้องโอ้ย เออจังได๋ก็คือว่าเนาะพ่อพี่น้องให้ทางพ่อแม่พีนานาน่น้องพิจารณาเบิ่งเด้อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยคือเป็นจังซี่เนาะโอ๊ยโดเกินหนยโอเคเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยจังไดก๋กอยากช่วยเพิ่นอยู่บ่จงกแต่ว่าช่วยหยังเพิ่นบ่ได้อ่าได้บ่หลายอ่ามีแต่ว่าร้อยทั้งร้อยเลยเมื่อจากหน้าเบาจิตนี่คือเพิ่นสิไปหาตัดไม้ตัดตอกไปหาซื้อผตกปลาตัง ามาปุ๊กกระทบนพพี่น้องได้กะพังเบิงเด้นนอนพพี่น้องบรจิตเองสีไปอัปเดตให้ทางพ่อแม่พี่น้องเบิงว่าเพิ่นปุ๊กกันแบบใดเพิ่นอยู่กันแบบใดเนาะแต่ว่าทางล้านนะคือจากที่พังเบิงนี่คือสีเคลียดกันบ่ได้ลยหรอกนพพี่น้องโอ้ยเนาะเพระาะว่าคั้นซีว่าอย่างไรบัดเฮาบัดบ่มีอ่าคั้นว่าสิเอาอันน่่ระอาผู้รักผู้ใหญ่ามาเว้าบัดคือเก่า,า,าทางล้านเพิ่นกะ ทั้งเอ่ยเพิ่นกับบุมีเงินให้อยู่ดีนะน้องพ่อพี่น้องเอ้มีแต่แบาบวา่าอยากได้ล้านในาการหลอกเบีย้ยคันว่าเพามีเงินหาร้านนี่กับบุพพอได้พี่น้องเอ้ต้องเอาหลอกเบี้ยน้ำอ,อีกแน,น่เลยอ่ามดโบ๊บ,บ,บ๊อกหลอกเบี้ยมันชี้ทำได้นะน้องพ่อพี่น้องเอ้คืออยากได้ล้านอย่างเดียวเนาะเกินไปเกินมนุษย์มานะบ่ฮะบ่บ่นั่นบ่ซอยกันจากดีเลยคันมันเป็นเนี่นแน่หนิน้องพ่อพี่น้อง ในนโยบายให้ในบางเรื่องก็โอเคอยูอ่เพราะว่าทั้งเอเดอร์นี่บุมีอย่างจักอย่างเลยได้รุ่มันขยันอยู่น้องพ่อพี่รองมาเห็ดให้เห็ดหน้านี่มอจิตนี่แล้วยนเพิ่นเลยน้องพ่อพี่รองเวียกงานที่บ้าเพิ่นเห็ดนี่สุดยอดไร้น้องพ่อพี่รองเลยก็ให้กูเห็ดหน้าเจ้าของสมเซยเพิ่นอยู่แต่ว่าพอเพิ่นเราเรื่องให้พังนี่ก็ถือว่าโอ้ลำบากเลยดีด เขาจังไดจังไดก็คือว่าเด้อนพ่อพี่น้องไอ้บจิตเองกับโบฮู้ว่าสิสวยเพิ่นจังไดมีแต่ว่าถ่ายคลิปออกมาแล้วก็อ่าสัมภาษณ์เพิ่นแล้วก็พอโบ,บจิตมาถึงจุดนี้ก็สิมาปรึกษากับพ่อแม่พี่น้องนี่แหละอ่าว่าสิเอาจังไดพี่น้องเอ้ยเนาะหากับอ่าทางครอบครัวของเพิ่นนี่ก็ได้าจากที่โบจิตเองออยู่ที่ตัวหน้าเพิ่นอนสัมภาษณ์เพิ่นนี่ก็น่าสงสารพอสมควรเนาะพอพี่น้อง แต่กะบ่มีอ่าเงินที่ว่าจะช่วยเพิ่นได้บ่จิแรงกะได้มีแต่ช่วยเป็นสหกาบุญให้กับผู้ใหญ่เพิ่นนี่แหละเนาะพ่อพี่น้องเอาโอเคนพ่อพี่น้องเอ้ยจังได๋จังได๋ก็คือว่าเด้อเนาะอ่าเอามีรถจักมาเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยแป๊บนึงเนาะกะคือสิประมาณนี้แหละกะทาว่าทางคอมมนพี่น้องเนาะาอยากช่วยเหลือเพิ่นอ่าอีหยังอีหยังก็แล้วแต่เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยพอให้เพิ่นอ่าบรรเทาความทุกข์ไปอ่า phải uh, uh. này hai uh. สิเกิดขึ้นนี่นพอพี่น้องบัจิตบา,าจากคุ้มเอาเนาะจังไดก็คือว่านพอพี่น้องก็สามารถติดต่อมาหาบัจิตทางฟเฟซท,ทางไล์ไรเดอรพพ์นพพี่น้องบัจิตเองพ้อสิปเป็นสะพานบุญให้กับทุกๆกคนและก็สีนํำเสนอสีอวิตครบครัวของเพิ่เนนพอพี่น้องจากนี้ต่อไปสิปเป็นจังไดน,นพอพี่น้องเลยก็สำหรับคลิปนี้นพอพี่น้องขอให้ทั้งเอฟซีบัสคูสกนอยู่ดีมีแห้งบัจิตเองขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเดอร์นพอพี่น้องโอเคเด้อ